สวัสดีค่ะ คลิปนี้ จะพามานั่งแบบสบายๆ มานั่งดูเป็ดเล่นน้ำหาปลากันตอนเย็นๆค่ะ น่าจะประมาณสักห้าโมงเย็นนะ มาดูบรรยากาศแบบบ้านๆค่ะ บรรยากาศแบบต่างจังหวัดค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่
นั่นไก่น้อยนะไก่น้อยนะใครล่ะ
สบายๆอ่ะ ไม่มีความวุ่นวายอะไรค่ะ
ไก่น้อยใครล่ะ
นั่งเล่น ดูเป็ดเล่นน้ำไปเรื่อยๆค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญนั่งด้วยกันค่ะ นั่งดูเป็ด เล่นน้ำหาปลา อยู่ตามธรรมชาติค่ะ
ว่ามือแรง ไปมือแรงแล้วมือเลย ไปมือแรง
เป็นยังไงกันบ้างคะ
เห็นเขาจะมามือเนาะ
ชอบกันหรือเปล่าคะ
มือ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
โอ้
ที่มารับชมรับฟัง
เวลาแม่กับ
เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ